Good afternoon, everyone. Today we are go learn English with Teacher Nan. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาขึ้นบทที่ 4 กันแล้วนะคะสำหรับบทที่ 4 ของเราวันนี้นะคะ อยู่ในการสัปดาห์ที่ 7 แล้วเบื่อหน้าคุณครูหรือยังเอ่ยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะบทที่ 4 ของเราวันนี้นะคะ เรื่อง What do I have? What do I have? ก็คือฉันมีอะไรนะคะเป็นการถามคำถามหรือว่าบอกสิ่งที่เรามีสิ่งที่ฉันมีนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเราก็จะเริ่มกันที่ vocabulary นะคะ ก็คือคำศัพท์นั่นเองคำศัพท์ในบทนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะคำแรกนะคะ kite kite K I T E K I T E kite แปลว่าอะไรคะว่าวนั่นเอง ไหนใครเคยวิ่งว่าวบ้าง เคยเล่นว่าวบ้างคะเราจะเล่นกันในหน้าอะไรเอ่ย หน้าหนาวใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะมีลมใช่ไหมลูกคำถัดไป dog dog D O G dog D O G dog ที่แปลว่าอะไรคะ สุนัขนั่นเองค่ะ ต่อไป bag bag B A G bag B A G bag ที่แปลว่าอะไรคะ กระเป๋าใช่ไหมเอ่ย ไหนใครมีกระเป๋าบ้างต่อไป bike bike B I K E B I K E bike ที่แปลว่าจักรยานใช่ไหมคะ ไหนใครปั่นจักรยานเป็นแล้วบ้างเอ่ยยกมือให้คุณครูดูหน่อยต่อไป hat hat H A T H A T hat ที่แปลว่า หมวกนั่นเองค่ะ ต่อไป robot robot R O B O T R O B O T robot ที่แปลว่าหุ่นยนต์เด็กๆผู้ชายใช่ไหมคะ ชอบเล่นหุ่นยนต์ใช่ไหมเอ่ยต่อไป ball ball B A L L B A L L ball ที่แปลว่าลูกฟุตบอลไหนใครชอบเตะฟุตบอลกันบ้างเอ่ย ต่อไปสุดท้าย umbrella umbrella คำนี้ได้เรียนไปใน EP ที่ 5 ใช่ไหมคะ แปลว่าอะไรนะ umbrella แปลว่าร่มใช่ไหมคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ที่อยู่ในนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดู grammar ของเรา grammar ของเราหรือว่าไวยากรณ์ของเรานะคะ ก็จะมี 2 ไวยากรณ์ อันนี้นะคะจะเป็นการแนะนำตัวเอง ซึ่งเราได้เรียนกันแล้วใน EP ที่ 1 ใช่ไหมคะ การแนะนำตัวเองใช่ไหมคะ เราได้เรียนกันแล้วใน EP ที่ 1 อันนี้คุณครูจะเอามาทบทวนให้เด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะมาดูนะคะ ถ้าประธานเป็น I รูปประโยคจะเป็นดังนี้ I ตามด้วย am ใช่ไหมคะ ที่เราแนะนำตัวเองใช่ไหมคะลูก I ตามด้วย am แล้วบอกชื่อตนเองใช่ไหมคะ เช่นอะไรเอ่ย I am Jan I am Jan ฉันชื่อแจนI จะตามด้วย am เสมอนะคะลูก จำไว้เลยนะคะ I จะตามด้วย am เสมอ I am Jan ฉันชื่อแจน I am Nan ฉันชื่อแนน แบบนี้ เข้าใจไหมคะไหนลองแนะนำชื่อตัวเองสิคะ ได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวคุณครูให้เวลา 1 2 3 I am เก่งมากๆเลย ต่อไปนะคะ แกมมาที่2นะคะ แกมมาที่2หรือว่าไวยากรณ์ที่2ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะรูปแบบประโยคที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราเองว่ามีสิ่งของอะไรวันนี้เราจะบอกว่าตัวเราเนี่ยมีสิ่งของอะไรเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ข้างๆตัวไว้เลยนะคะ จะเป็นดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัดหรือว่ากล่องดินสอนะคะ อะไรที่อยู่ใกล้ตัวเราเดี๋ยวเราจะมาพูดประโยคกันไปเรียนกันเลยนะคะ ประธานตามด้วย have บวกด้วยสิ่งของ ประธานในที่นี้คือใคร คือใครคะเด็กๆ ประธานในที่นี้ก็คือตัวเราเองใช่ไหมคะเราจะบอกว่าเรามีสิ่งของอะไร ประธานก็คือตัวเราฉันภาษาอังกฤษอะไรคะ I ใช่ไหมคะประธานในที่นี้ก็คือ I ก็คือฉัน I ตามด้วย have have แปลว่ามีเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ have have H A V E have แปลว่ามีนะคะเด็กๆคำนี้จะแปลว่ามี แล้วตามด้วยสิ่งของที่ฉันมีนะคะ สิ่งของที่ฉันมีเดี๋ยวเราไปดูรูปประโยคเลยถ้าประธานเป็น I นะคะ เราจะใช้ I have ใช่ไหมคะ I have แล้วตามด้วยสิ่งของสิ่งนั้น เช่นอ่ะคุณครูมีรถ คุณครูมีรถคุณครูมีรถใช่ไหมคะ คุณครูก็จะบอกว่า I have a car. I have a car. ฉันมีรถ แบบนี้I have a car. ฉันมีรถ อีกอย่างหนึ่งตัวอย่างประโยคอีกอย่างหนึ่ง I have a dog. I have a dog. ฉันมีสุนัขในที่บ้านใครมีสุนัขบ้างเอ่ยสามารถพูดประโยคนี้ได้เลยนะ I have a dog. เดี๋ยวมาดูรูปประโยคตัวอย่างกันบ้างดีกว่านะคะในที่นี้เขาบอกว่า I have a bike. I have a bike. ฉันมีอะไรคะ ฉันมีจักรยานI have a bike. Bike ที่แปลว่าจักรยานใช่ไหมคะ I have แปลว่าฉันมี I have a bike ฉันมีจักรยานนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายไหมเอ่ยมาดูประโยคตัวอย่างกันบ้างดีกว่านะคะ ประโยคตัวอย่างของเรานะคะมาดูบทสนทนาดีกว่านะคะ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วว่าการแนะนำตัวใช่ไหมเอ่ย แล้วก็บอกสิ่งของที่ตัวเรามีอ่ะมาดูดีกว่านะคะว่าเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายคนนี้เขามีอะไรนะคะ เขาจะบอกอะไรกับเรานะอ่ะมาดูเด็กผู้หญิงบอกว่า Hello, I am Bill. I have a brown hat. อีกหนึ่งครั้งนะคะ Hello, I am Bill. I have a brown hat. มาแปลไปกันทีละประโยคนะคะ Hello แปลว่าอะไรเอ่ย สวัสดีใช่ไหมคะ I am Bill. ฉันชื่อ Bill ใช่ไหมคะ I have a brown hat. I have a brown hat. I have แปลว่า ฉันมี brown hat เราเรียนไปแล้วใน EP ที่แล้วใช่ไหมคะ การบอกสีของสิ่งของใช่ไหมเอ่ย I have a brown hat. Brown แปลว่าสีน้ำตาล hat แปลว่าอะไรคะ หมวก I have a brown hat. ฉันมีหมวกสีน้ำตาลบิวก็ได้บอกแล้วว่าเขาเนี่ยมีหมวกสีน้ำตาลมาดูเด็กผู้ชายบ้างดีกว่าว่าเขาจะมีอะไรใช่ไหมคะเด็กผู้ชายก็บอกว่า Hello, I am Tom. I have a red kite. Again. Hello, I am Tom. I have a red kite. เรามาแปลกันทีละประโยคนะคะ Hello แปลว่า สวัสดี I am Tom. ฉันชื่อ Tom. I have a red kite. ฉันมีอะไรคะ red kite ว่าวสีแดงใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างของคุณครูบ้างดีกว่า เนาะสมมติว่าคุณครูมีจักรยานดีกว่า คุณครูก็บอกว่า Hello, I am Nan. Hello, I am Nan. I have a pink bike. I have a pink bike. ฉันมีจักรยานสีชมพู I have a pink bike. ฉันมีจักรยานสีชมพูนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายไหมเอ่ยยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกัน I have a orange pen. I have a orange pen. ฉันมีปากกาสีส้ม อีกอันนึงดีกว่า I have a red pen. I have a red pen. ฉันมีปากกาสีแดงแล้วเด็กๆล่ะคะ มีอะไรกันบ้างเอ่ย อย่าลืมนะคะนำไปพูดให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่บ้านฟังได้เลยนะต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันบ้างดีกว่านะคะ แบบฝึกหัดของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพูดประโยคให้เด็กๆนะคะ แล้วให้เด็กๆเลือกว่าประโยคนั้นคืออะไรข้อที่หนึ่ง I have a dog. I have a dog. ช้อยคุณครูมีอะไรนะ มีน้องหมี มีอะไรคะ สุนัข แล้วก็มีพี่หมูใช่ไหมคะ คุณครูบอกว่า I have a dog. I have a dog. ฉันมีอะไรคะ ฉันมีสุนัขนั่นเอง ต่อไปมาดูข้อที่สองของเรากันบ้างนะคะ ข้อที่สองของเรา I have a robot. I have a robot. Robot แปลว่าอะไรนะ ที่เด็กผู้ชายชอบเล่นใช่ไหมคะ I have a robot มีตัวเลือกอะไรบ้าง มีจักรยาน มีหมวก แล้วก็มีหุ่นยนต์นั่นเอง ข้อนี้ I have a robot. ฉันมีอะไรคะ หุ่นยนต์นั่นเอง ต่อไปข้อที่3ข้อสุดท้ายของเรานะคะ I have an umbrella. I have an umbrella. ฉันมีอะไรนะ อันแรกร่ม อันที่สองกระเป๋า แล้วก็อันที่สามอะไรคะ ลูกฟุตบอล ข้อ3บอกว่า I have an umbrella ฉันมีอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีร่มนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ง่ายไหมเอ่ย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านมาให้เด็กๆนะคะ การบ้านของเรานะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ มีแค่2ข้อเท่านั้น เด็กๆสามารถไปดาวน์โหลดได้ในระบบ KSP Hub นะคะ แล้วก็คุณครูมีแบบทดสอบให้เด็กๆทำด้วย 5 ข้อ ง่ายมากๆเลยนะคะ ในระบบ KSP Hub นะคะ เด็กๆอย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดหรือว่าเข้าไปทำข้อสอบกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย